ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปฮันแน่ช่องแอดก็มีระบบสมาชิกเหมือนกันซะด้วยช่องอื่นก็มีช่องแอดก็มีช่องอื่นคลิปเยอะช่องเราคลิปน้อยยังไงก็ฝากสมัครด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบทำธุระให้เสร็จแล้วจะรีบกลับไปที่ฐานเพื่อพบเธอ แกกล้าดียังไงไอ้แกโอหังกล้าเมินฉันอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าไอ้แกอย่างแกแข็งแกร่งกว่าฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ วางสาย เพลิงอสรพิษคลั่ง พลังของผู้อาวุโสเฟิงได้พุ่งทะลุทะลวงเข้าไปที่ศัตรู อะอะไรกัน ความแข็งแกร่งของชายคนนี้เทียบได้กับสองคนก่อนหน้านี้แต่หลังจากการฝึกฝนพิเศษของท่านผู้นั้นฉันก็พัฒนาขึ้นอย่างมากมายฉันจะปล่อยให้เขารอนานไม่ได้รีบๆมาจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดจะดีกว่า แปลงร่าง เฮ้อ ว้าวผู้อำนวยการเฟิงทรงพลังมากเลยไม่ว่าจะดูยังไงนี่มันก็เหนือกว่าการเปลี่ยนคลาสรอบที่ห้าไม่ผิดแน่นอน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยโธ่เว้ยฉันที่เป็นถึงศิษย์ของเทพปีศาจจะมาแพ้ให้กับไอ้แก่อย่างแกได้ยังไงกันวะ อ๋อ ฉันมีธุระอื่นที่ต้องไปทำเพราะงั้นฝากจัดการด้วย เข้าใจแล้วครับ ห้องรับแขกของฐานฝึก ท่านผู้นั้นเขาต้องการเผยแพร่สูตรโพชั่นระดับสูงทั้งหมดสู่สาธารณะในประเทศอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องครับ คำพูดที่อาจารย์พูดก็คือ ฉันต้องการเผยแพร่สูตรยารับระดับสูงทั้งหมดสู่สาธารณะในประเทศจะเป็นการดีที่สุดหากเรื่องนี้ได้รับการจัดการโดยสำนักงานบริหารจัดการนักผจญภัย โลกของเราในตอนนี้อยู่ในสภาวะขาดสมดุลระดับความอันตรายของอาณาจักรลับนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ความแข็งแกร่งของนักผจญภัยกลับไม่เพิ่มขึ้นจากเดิมในเวลาเดียวกันนักผจญภัยต้องพิชิตอาณาจักรลับที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองเพียงเล็กน้อยฉันรู้สึกเหมือนว่านี่มันจะเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีวันสิ้นสุดโพชั่นระดับสูงมีความสำคัญมากพวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์และถือเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ท่านผู้นั้นคงจะไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะมอบให้สำนักงานของเราเป็นคนจัดการเรื่องนี้ เรารู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับความไว้วางใจของท่านผู้นั้นถือเป็นการยกย่องสำนักงานบริหารจัดการนักผจญภัยของเรา แล้วเขาได้ขออะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม อาจารย์กล่าวมาแค่นี้ครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับมุ่งเน้นไปที่การมีส่วนร่วมมากกว่าผลกำไรส่วนตัวนี่สินะคือความหมายของผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงสำหรับเขาแล้วการช่วยเหลือผู้คนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เห็นด้วยครับ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกปลาบปลื้มเกี่ยวกับเขามากที่สุดเลย ทุกครั้งที่เขาทำบางสิ่งบางอย่าง มันมักจะกลายเป็นความสำเร็จที่สำคัญ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากเลยล่ะครับ เอิ่ม เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างมาก พวกเราต้องจัดการอย่างรอบคอบ ฉันจะวางแผนงานที่เหมาะสม แล้วจะรายงานเรื่องนี้เร็วๆนี้ เราจะไม่ปล่อยให้ความพยายามของเขาสูญเปล่า คิวช้างรุย พูดว่าอะไรนะ เราพบโพชั่นเพิ่มค่าประสบการณ์ระดับสูง และโพชั่นแห่งการลืมเลือนที่กำลังขายอยู่ในตลาดมืดแล้ว แม้ว่าบรรจุภัณฑ์จะแตกต่าง แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนกันกับของเรา ยาระดับสูงของกิวเรานั้น ฉันเป็นคนทำเองทั้งหมด โดยมีหัวหน้ากิวเป็นผู้ควบคุมดูแลโดยตรง และใช้ภายในกิวเท่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้อมูลจะรั่วไหลออกไป ยาพวกนี้มาจากที่ไหนกัน ในโลกนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่รู้วิธีสร้างโพชั่นระดับสูงนอกเหนือจากฉัน และคนนั้นก็คือ ผู้แข็งแกร่งลึกลับ ยาที่อยู่ในตลาดมืดพวกนั้นน่าจะเป็นฝีมือของเขา ส่งคนไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ตรวจสอบตรวจสอบผู้แข็งแกร่งลึกลับเนี่ยนะครับ ไอ้โง่ ฉันหมายถึงตลาดมืดไฟ ครับ